สิ่งที่ต้องคิดมากกว่านี้ก็คือว่า กฎหมายควบคุมอาคารแล้วก็กฎหมายผังเมืองเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการที่จะ ที่จะ ปรับปรุงพวกนี้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องของความปลอดภัยในกฎหมายควบคุมอาคาร หรือว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ ผังผังเมืองต่างๆที่มีผล ต่อการใช้งานในหลายๆมหในหลายๆมหานครของโลกจึงมีแนวทางอันหนึ่งที่กำลังเป็นคำสำคัญในวงการพัฒนาเมือง ก็คือคำว่า zoning reform เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ย พูดถึงการวางโซนนิ่งต่างๆผังสีต่างๆเนี่ย มันวางถูกวางด้วยหลักการของการใช้ประโยชน์ที่ดินเชิงเดี่ยว โซนที่อยู่อาศัยก็เป็นเฉพาะที่อยู่อาศัยเท่านั้นจำกัดมากๆครับกับการเป็นพาณิชยกรรมยิ่งที่อยู่อาศัยหนาหนาแน่นน้อยเนี่ยจะมีที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลางเนี่ยแทบไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นไอ้แบบนี้มันทำให้มีการปรับปรุง